ยังนะ
อ้าว มาฮอดเฮือนฮอดซานเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอออันนั้นของสาวอ้นท้องเอ้ยพี่พี่
อ่าคนคือออกครึ่งหนึ่งเลยนะ
ปูปลาเฮาอยู่ทางพี่พี่พี่หมากโม่แล้วก็ผักกะหล่ำนั่นนี่ มันได้อย่างแหน่อันนี้อันนี้ของเฮาท้องกับปลานิลนั่น เฮาสุปผัก ปิ้งปลาสุปผักมื้อนี้ข่อยนะ พวกเจ้าเด้เมฆเห็นยัง
โหมันคนที่ดินมาใหายลุงวะ
เออคนมาเมฆเล่นบ่เออให้มันเล่นในหั่นแหละ เอาให้นางอ้นพาเอาแม่ครึ่งหนึ่งอ้นเอ้ยหมักโมแบ่งให้ หมากสิบพันหมากบักใหญ่แบ่งกันคนละครึ่ง
ปลา
แยกเงินแยกคำก็ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาทอนมาสิบห้าพัน
อ่า
ปลาอย่างเออปลาธรรมชาติเลยเนาะ
สามสิบห้า
ของ อันนั้นไม่เท่าอันนั้นนะ
อันนี้ของคอย
ก็ซื้อมาเนี่ยครับ
อันนี้ห้องของเฮาอยู่โต๊ะพี่อันนั้นอันนั้นของสาวอ้น ผักกะหล่ำหมักโมได้ปลาพี่น้องเอ้ยได้กาแฟของเฮา
ของเฮาตัวนี้เฮ้ย
อาหิวเมื่อห้อง
อันนี้เด้
ของสาวอ้นของสาวอ้น ใครเอาขนมในอันหนึ่งนะ
บ่หลุดบ่
อย่าพาวอย่าพาวลูก
อยู่บ่รถนั่น
เจ้าอยากกินปิ้งปลานี่ดิ
เออดีมาก
ปิ้งปลาคุณตัวเอ้ย
เออเอา ป้าได้กับข้าวกับน้ำไร
แล้วก็ คนเฮ็ด
เออให้น้องเมฆอะนะฮะเอาเอาเมื่อบัดนี้อันนี้เมฆได้ขนมแล้วได้เขาแถมขนมเนาะ
เขาแถมไปเอาเงินก็จะแถม
ของแม่นของเฮายังหมดแล้วนี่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  อยู่เมื่อก่อนไป
ล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อน
ของข่อย
ปลาพวกนั้น ปลานิ่นน้ำปลาน่ะน้ำนั่นหมดสองปลาหาแม่อ้น หาหมักโม่ก่อน
เออเอาไป
อันนั้นอ้นผ่าหมักโม่ก่อนเออแกะให้แน่นะ
มาอันนี้ค่ะ มาสมา
แกะให้น้องก่อน เพิ่นอยากขนมน้องเมฆเฮา แบ่งครึ่งกันหมักโม่ฮะ
เออรถบ่
ครึ่งโลดเอาโลดเอาคนละครึ่งโลด
มากสิบพันกี่ป้าคอยซื้อเมื่อนั้นสี่สิบ
มากสิบพันกีบ ป้าโธ่ ข่อยซื้อสิบพันคัน
เอาตอนนางมนแบ่งเอาเมื่อนั้นเด็
คันสาวพันข่อยก็ว่าบ่เอาเด้อข่อยว่าเอาสิบพันไปให้เจ้าเพิ่นว่า สิบพัน
ถือกันเนาะ
อืม น่าแดงอะไรเนาะ เอาโลดนะเลือกเอาโลด
เอาขอเพียงน้อย
เออโอเค เอาใส่ถุงให้แน่นะ
ผูกเขาซื้อเอาเพียงไง
อ่า
ใหญ่เข้ากันเลย ก็เพียงมันใหญ่กว่าจะ
โอ้ย เอาซิงมาติดซ้ำแล้ว
เอาเมื่อรถทองมันเลยฮะ ไปรถ
โอเคพรได้บ่มือแล้วบ่
น้ำเขาจะเอาเมื่อเองดอก
อ่ะสบายดีพี่น้องลืมเลยเนี่ยเวียนไปเวียนมาหอด
อันนี้แดงหวานจะบอกซิมึงโดนอ่ะ ปลาเมฆเมฆกินบักโม
ไปที่มันนะ ใช้นางนั่นเดี๋ยวคือบอกมากินมาลุง
ในขนมมันนี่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 
ลุงเอ้ย
อันนี้ขนมขิง
ลุง
มีขิงมีแครอทขนม
ออกมานี่แม่ซื้อน้ำอ้อยมาให้กินกับข้าวนี่
อืมเรากินตรงนั้นบ่ ได้เลยพี่น้องเอ้ย
กินแตงโมน้ำนี่ลูกนี่น้ำอ้อยนี่
นี่นี่นี่ขนมหวานลุง
พอซื้อสิตายสิบพันนี่
นี่ขนมแครอทขนมมะพร้าว
ไม่น้อย สิบพัน
ถูกเนาะ
เอาไปเลือกเอาเองเนาะเราจับให้ก้อนบางๆใช่เนาะ
เลือกเอาเองเจ้าบ่เลือกเอาเองเจ้า
เดี๋ยวเราจับเอาสุดท้ายก้อนใหญ่
อืม แม่นเลย
เอาเลย
โอเคพี่น้องไปทอนเงินให้นางอ้นก่อน
ตั้งซะก่อน
อืม อ่ะโอเค เมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ เมื่อทางไฟทางมันก็ได้บัดนี้ฮะเมื่อเห็ดเห็ดของกินของอยากก็เด้อพี่น้องบัดนี้ ไป
บ่ได้นะเฮ้ยมันมาไล่หาไป
เมื่อเฮากลับบัดนี้พี่น้อง ได้กาแฟให้พวันแน่ได้อันนั้นแน่ มาอัดเด้อหัวนี่เด้อ หัวก็ต้องได้อัดไว้พี่น้องเพราะว่า เมฆน้อยเฮาหั่นละ ข้ามไปข้ามมาแล้วเพิ่นแล่นออกออกหนทางมันยากแม่เพิ่นเนาะ ขันไว้ก่อนแม่เพิ่นว่า คือกำแพงก็แล้วแล้วส่วนใดส่วนหนึ่งเรือขางนี่ เฮ็ดหยังกินกุด เฮ็ดหยังกิน <laughs> มาอะไรพี่น้องเอ้ย เขาจะมาเว้าเรื่องขายเครื่องเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยก็ยังขายคือเก่า ยังบ่ได้อันเลิกขายเด้อพี่น้องขายคือเก่าเด้อจ้าเด้อมีอันน่ะเพียงแต่ว่าไข่ลูกนั่น อาณาเวียดเขาอันหยุดพักคณะเวียดนะนะพี่น้อง เลยบ่มีไข่ลูกขายเฮาก็ยังขายขนมขายน้ำคือเก่าเด้อจ้าเด้อพี่น้องทุกคนอ่ะพอวันนะ
แต่กรอกก็ยังขายเด้อพี่น้องเด้อ
ไส้กรอกก็ยังขายคือเก่าอะไรค่ะทุกคน
แต่กรอกยังตัวนี้
เฮ็ดหยังกันนะฮะ
มันจะหกเจ็ดร้อยปีกลูก
ปลาขาวค่อยนะ ปิ้งค่อยแน่นะท้องเอือบเอือบ อย่าปิ้งหลายเด้อ จะไปวนน้ำปลาก่อนมันสิเน่าไปวนน้ำปลาก่อนไป เอาสิสุปพักได้วัน
เออ
อุ่นและเก่านะบ่
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ยังอันนี้ เอาเข้าไปซ่องฟิตโลเด้อ มานี่นี่นี่เอาขี้ออกแล้วกันเอาเกลือปิ้ง
เดี๋ยวกันปะ
เออ
เก่งโว้ยปลาคือปลา
พันนะพักเขากินสินดาดเอามาโลดนั่น สุดนี่นี่ท้องพักปังนี่ไอ้บัน สุบใส่กันเลยนี่ อ่าโตสิสุบพักเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกมักอึแน่มักอึแน่นี่มักอึน้อย ผักหมผักกาดซ้อม เอาอันเดียวพอนี่เอาเออเอาใส่ในหันละ นี่นี่นี่เด็ดใส่รถอันนี้เอาเขาไว้ เอาไว้หนึ่งใส่ปลามืออื่นหนึ่งปลาเด้มืออื่นนะ
สบายดีจ้าปลาลุง
ของกินของอยากเอา เนี่ย ได้ขนมบะมิกแถมเฮ้ย
กระลำอ่ะอันนี้เอาเขาเมียนเนาะ
ในเขาแถมกุดจีนนี่ง่ายเด้อท้องงานนะ
ไปกินเมื่อเราไปที่เขาได้เนาะมันเน่าหรอ
เออมันเน่าปีกรถท้องท้อง หมักโม่ไปแช่เย็นก่อนบัดเฮาพัง พังน่ะเด้อพังเย็นๆเด้อ
มังกรบ่
อืมพังน่ะล่ะเอา มาเข้าครัวกันเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ เฮาสิเว้าเรื่องขายเครื่องเนาะค่ะทุกคนเนาะ แม่น้อยก็ยังขายคือเก่าขายเครื่องน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดดอก อ่านเพียงแต่ว่าเนี่ยข่อยเมื่อยข่อยพักผ่อนซื่อๆเด้อพี่น้องของขายเฮาก็ยังเหลือคือเก่าแต่ว่าบ่มันขาด แต่ไข่ลูกเด้อพี่น้องเด้อมันขาดไข่ลูกเพราะว่าเวียดนามเขาเมื่อกุดจีนเขาเลย เลยเลยบ่มีไข่ลูกนะทุกคนเนาะเขายังขายคือเก่าเด้อบ่บ่แม่นว่าข่อยหยุดขายได้ขายคือเก่าว่านี่ข่อยเมื่อย เมาตั้งแต่มื้อเสี่ยวพอวันมามันเมื่อยเฮาสุขภาพเฮาก็ บ่ได้แข็งแรงคือแต่เก่าได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยก็ได้มาเบิ่งพอวันกับอันนี้เข้าครัวเด้อพี่น้องบัดนี้ หยกอะ น้อย น้อย มาอื้อนี่ก็ สุกพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเอา ลวกคนคนหมู่เลยนะ นั่นก็
ซื้อหน่อยยกขึ้นมาเด้อ
เออจะทำอะไร นะ
ต้องปล่อยเข้ม
ฝึกไปเลยพ่อ
คิดพักได้
เออ ไปอย่างแล้วนี่กะมาอื้อนี่กะน้อยไป ล่างเนาะ ลวกมันก่อนหมูแล้วแต่มันไปแยก แยกแล้วต้องอันนี้ฮะไว้ใส่โต๊ะ ใส่หมด เออ ใส่โต๊ะโอ้ยหน่อยนะ เอาเห็ดที่ธรรมชาติ
นั่นแหละผมเอาไว้ได้
ต้องนัวซื้อมาได้จากเขา
แกะใส่ในกระปุกเลย
เอ้ามันก็หมดเลยจ้ะ
เอาแล้วเหรอ
จะใส่นะบ่แล้วมัน
ผมแต่สองวง
อ่ะมันไปทางใดจ้ะ
บ่มีแพ้ไป
เบิ่งเบิ่งหัดเบิ่งเบิ่งว่าไง
เบิ่งล้อทอง
ว่าไงกินใส่แต่งอยู่
โอ้ไม่ได้เห็ดอีหยังเลยไหน
ผมคิดว่าว่าเนี่ยบอกก่อน
มือมัน
เอามา
มือพอเที่ยวทิ้งมาอะไรก็ซื้อมาน่ะแม่นแล้วจะมันหมดละปลาตก
ว่า
ทงนัวทงหนึ่ง สองมือหมดพี่น้อง เอาก็สองมือเนาะ อืมอันนั้นก็ทองมึงแกใส่อยังไรบ่
แกะใส่แล้ว
ต้องไม่หน่อยบ่
เอ้าโต๊ะเราเห็ดแจ่วเนี่ยคนแกะใส่น้ำตาลแกะใส่กระปุกบนแหละ แกะใส่กระปุกบนทองเลย
เอาโอนให้แกยัง
แล้วเห็ดก็แจ่วมันนั่นเด้แล้วเราใช้เป็นนัวคนละแกะใส่กระปุกแล้วเป็นนัว เห็ดแจ่ว
มันยามัน
อันนี้เนี่ยการเนี่ยข้อจะนั้นเด็ก
ไม่ว่า
บ่
เอากับคั่วไว้หั่นแหละ
งานออกเดียวบ่
เออเออคั่วเขา เฮ็ดอะไรคั่วไว้หนึ่งกินดิ
ไปหมดแล้วตาย
อืมแต่มันยังสดๆอยู่ ที่ยังบอก เด็ดไข่เด็ดไข่รถได้ไหมอืม เออนั่นแหละ แกแล้วก็จะเอา เอาทองเออไว้โลดเอาเอา เอาสิสุกพักเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังขายดอกเครื่องนะ
ผักจะไปกินนนเลยเนาะไม่น้อยถูกปะ
กินไหมทองกินเนี่ย ลงกิน กินข้าว
หมูชิ้น
กิน อันนี้อันยังวะ หมักนะ หมักข้าวให้มัน กินไป โรดแซ่บมากในห้อง อันนี้อันนั้นอันนี้นะแครอทนะ จะซื้อของก็ดังก้นพี่น้องเลย ซื้อของกิน เหนียว ข้าวบ่แซ่บ ขนมเพียงบ่นี่บ่
แล้วเรียน
อืมแซ่บอยู่ ขนม ขนมถั่ว นี่เขาแถมด้วยพี่น้อง พอแล้ว นะ
น้องเคยนั่นมาแต่ มาแต่บางเวียง อะไรปิ้ง
ไป เออมา
มึงซื้อมาอ่ะ
ไปเลย เขาบอกเขาเอ็นมาของหัวแก อ๋ออืม
เออ บ่ซื้อบ่อันนี้ฮะ
คือไม่ไข่
เอออันมึงอยากไปเอาเงินเดี๋ยวเนาะ
อืม
กูกับอีอันนั้นอีติ๊กให้มึงบ่
โอเคเหรอ
อีติ๊กให้กูโคมหนึ่งสิคนมา
เขาก็เลยไปซื้อของเยอรมันแล้ว
กูผัดชื่อตลอด
ลาไปก็เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่เด้อพอกันคลิปใหม่จ้า